สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เวลาเดิมเวลาดีบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ วันจันทร์ถึงสุดถึงศุกร์นะคะสดที่นี่ทุกวันนะคะทางสถานีข่าว Rawangpaiค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนยานะคะส่วนลุงแจ่มของเราติดภารกิจหนึ่งวันค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะที่ว่ากันด้วยเรื่องของการโภชนาการหรือว่าต้องเลือกให้ดีเพราะว่าถ้าเลือกไม่ดีแล้วมีสิทธิ์จะเป็นโรคร้ายแรงได้ค่ะ วันนี้เราอยู่กับตัวแทนของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะที่เขาดูแลเรื่องสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะคะเราอยู่กับตัวแทนบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดค่ะท่านที่นั่งข้างๆดิฉันนะคะคุณกนกทิพย์ปริญญานุสรณ์ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดแล้วก็ถัดไปคุณธิดารัตน์วิเศษจินดาวัฒน์ค่ะเป็นนักโภชนาการจากบริษัทเนสเล่ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องพูดว่าเป็นภาคเอกชนที่หันมาเรียกว่าดูแลมีกิจกรรมมีโครงการที่ดูแลผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะเพราะว่า ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเลือกไม่ดีนะไม่ดูให้ดีเนี่ยมีสิทธิ์บางท่านบอกมีสิทธิ์ถึงตายได้เลยนะเป็นโรคร้ายแรงได้เลยเห็นบอกว่าเพิ่งจะไปมีกิจกรรมโครงการแคมป์เขาบอกว่าชื่อว่าพิชิตสุขภาพดีหลีกหนีโรคคนเมืองเป็นยังไงคะ
ค่ะ หนีโรคคนเมือง ใช่ค่ะเอ่อเป็นแคมป์สุขภาพที่เราจัดขึ้นมาเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะถ่ายทอดในเรื่องของเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เราก็เลยเลือกที่จะนำนักข่าวเนี่ยค่ะ
อืม
ที่จะเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้ให้ถึงผู้บริโภคเนี่ยได้ไปทดลองใช้ชีวิตจริงๆกับเราสองวัน เพื่อดูว่าเวลาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยในเรื่องของทั้งการบริโภคอาหาร
ค่ะ
แล้วก็การขยับบ่อยๆออกกำลังกายแล้วในสองวันเนี่ยเราเขารู้สึกไหมถึงการเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วถ้านักข่าวได้รู้สึกเองเนี่ยการถ่ายทอดมันจะออกมาจากใจมากกว่า แล้วก็จะถึงใจผู้บริโภคได้ง่ายกว่าค่ะว่ามันทำได้จริง
ค่ะ ค่ะ
ในครั้งนี้ที่เราเลือกเป็นปีที่สามแล้วนะคะ เราเลือกหัวข้อในแต่ละปีเนี่ยตามภาวะการที่เกิดขึ้นในแต่ละปีว่ามีปัญหาอะไรที่ผู้บริโภคเผชิญอยู่
อืม
อย่างปีนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะให้เป็นหัวข้อว่าพิชิตสุขภาพดีหลีกหนีโรคคนเมือง
ค่ะ
ก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ว่าตัวพิธีกรเองนะคะหรือว่าคนปัจจุบันที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยก็จะพบโรคภัยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโรคที่ป้องกันได้ง่ายๆ ด้วยการรับประทานอาหารอย่างถูกต้องมีวิถีชีวิตอย่างสมดุลมากขึ้น
ค่ะ อืมเขาบอกคนรุ่นใหม่ตอนนี้โรคใหม่ๆก็ตามมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณธิดารัตน์เองดูแลเรื่องของการ โภชนาการด้วยนะคะซึ่งซึ่งก็จะนำความรู้ตรงนี้มาให้กับ ตัวแทนจากอย่างสื่อมวลชนไปนักข่าวไปก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วตัวผู้บริโภคเองโดยตรงดูได้เหมือนกันเห็นบอกมีที่โครงการที่แคมป์พิชิตสุขภาพดีเนี่ย มีอะไรบ้างคะ
จริงเราจะมีให้เคล็ดลับสุขภาพดีไปห้าข้อนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือลดความอ้วนควบคุมน้ำหนักควบคุมรอบเอวนะคะ
อืม
ข้อที่สองก็คือลดหวานมันเค็ม
ค่ะ
ข้อที่สามเติมเต็มด้วยผักผลไม้ ข้อที่สี่หมั่นขยับออกกำลังกาย แล้วก็ข้อสุดท้ายใส่ใจอ่านฉลากโภชนาการ
อืมจริงๆที่พูดมาเนี่ยทุกคนรู้เป็นสิ่งที่ดีแต่ทำยากใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะมีอะไรบ้างวันนั้นกิจกรรมที่ไปคะ
อ่า อ่าอย่างเช่นสมมติตัวอย่างอ่านฉลากโภชนาการนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ค่ะผู้บริโภคเคยทราบหรือเปล่าว่าพวกขนมขบเคี้ยวหรือผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ยค่ะมีการแสดงฉลากโภชนาการอยู่ข้างหน้าบรรจุภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการที่อ่านฉลากโภชนาการเนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถเลือกสินค้าที่เหมาะกับสุขภาพของเราได้ สามารถเลือกบริโภคได้อย่างเหมาะสมกับตัวเองนะคะสามารถลดการกินหวานกินมันกินเค็มได้นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าหวานมันเค็มมากเกินไปก็ทำให้เกิดโรคเรื้อรังนะคะ อย่างเช่น วิธีการอ่านก็ง่ายๆมากเลย อย่างเช่นนี้ก็คือจะบอกว่า ในขนมซองเนี้ยทั้งซองเนี่ยมีพลังงานน้ำตาลไขมันโซเดียมนะคะอยู่มากหรือน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะอย่างนี้ดูยังไงคะดิฉันบอกตรงนะคะขออนุญาตนะคะคุณธิดารัตน์อ่ะอย่างนี้ค่ะแล้วตัวอย่างซื้อมาแล้วเนี่ยหิวจังเลยอยู่ออฟฟิศนะคะ
อ่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ทานข้าวเสร็จแล้วอยากกินขนมกับแก๊บจุบจุบจิบนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ซื้อมาเนี่ยไม่ทันได้ดูหรอกค่ะ
ค่ะ
เห็นมันมีน้ำตาล
เวลาเรากินมักจะกินหมดซองเลย
ดูอะไรหมดซองเลยเอาดูอีกทีอ้าวน้ำตาล
อ่า <laughs> ใช่ใช่
น้ำตาลเต็มไปหมดเลยนะคะหรือว่าน้ำมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โซเดียมเอากับเกลือเนี่ยโหไม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ามากไปเนี่ยมีผลต่อสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะทีนี้ดูยังไงคะ
ถ้าดูอย่างนี้ก็คือว่าขนมซองนี้ถ้ากินทั้งซองนะคะก็จะได้พลังงานไปแล้ว
จ้ะ
สามร้อยนะคะกิโลแค
ค่ะอันนี้มัน
แคลอ
ลอรี่
ฝรั่งสูง
รี่
ค่ะใช่ยี่ห้อหนึ่งค่ะ
นะเป็นยี่ห้อหนึ่งมันฝรั่งแห้งทอดกรอบ
อืม
ก็ได้พลังงานไปแล้วสามร้อยกิโลแคลอรี่น้ำตาลอาจจะไม่มีนะคะแต่ว่ามีไขมันตั้งสิบสี่กรัมนะคะคิดเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของปริมาณสูงสุดที่ ควรบริโภคต่อวันหมายความว่าถ้าเกิดกินเนี่ยเกิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้นะคะโซเดียมก็คือกินทั้งหมดซองนี้ได้ไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบค่ะอ่าเหลือยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบอ่า
มิลลิกรัม
อันนี้อันนี้ถือว่า
มิลลิกรัมต่อวัน
ถ้ากินเยอะหน่อยเอามาคุณซื้อมาหลายถุงก็กินกินเยอะหน่อยเนี่ยก็มีสิทธิ์
อ่าที่สำคัญต้องมาดูตรงนี้ค่ะเขาจะมีบอกไว้ว่าควรแบ่งกินกี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าถ้าซื้อขนมถุงนี้มาควรจะแบ่งกินสองครั้งนะ ไปกินคนเดียวหมดก็อาจจะได้รับพลังงานน้ำตาลไขมันโซเดียมเยอะเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะอย่างนี้อ่ะถ้าเป็นอีกซองหนึ่งคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งซอง อันนี้บอกไว้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้อาจจะเป็นซองเล็กนิดนึงก็มีพลังงานหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่นะคะน้ำตาลหนึ่งกรัมไขมันสิบกรัมโซเดียมสองร้อยมิลลิกรัมหรือถ้าเกิดจะดูเปอร์เซ็นต์ข้างล่างง่ายๆก็คือถ้าเกิด
บอกไว้เลย ค่ะ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือคือว่ามีน้อยก็น่าจะดีใช่ไหมคะถ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่อนข้างมาก
อืม
ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงมีเยอะเกินไปแล้วล่ะ
ค่ะปกติได้มีการไปสำรวจหรือดูไหมคะว่าปกติเขาดูกันไหมคะอาจจะถามตัวดิฉันเนี่ยนะคะเป็นผู้บริโภคซื้อขนมมาบางทีหิวมากไม่ทันได้ดูเปิดฉีกทานเลยนะคะแต่การดูตรงนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรคะคุณธิดารัตน์
นะคะ ได้ประโยชน์แน่นอนสมมติว่าเรากำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะเราก็จะต้องดูตรงพลังงานว่าไม่ให้มันเยอะเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดกินขนมถุงนี้ได้ไปแล้วตั้งร้อยห้าสิบมื้อหน้าอาจจะต้องลดนิดนึง
ค่ะ อืม
กินของที่พลังงานไม่สูงเกินไปหรือว่าถ้าเกิดว่าเวลาซื้อขนมอยากกินขนมนะหิวแล้วแหละแต่ว่ามีสองยี่ห้อสองถุงนี้
ค่ะ
จะกินหมดถุงเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลือกได้ว่า ซองไหนจะพลังงานน้อยกว่า
อืมไม่กินเลยได้ไหม
ได้ <laughs> หรือ
<laughs> ไม่กินเลยจะดีแต่แต่อดไม่ได้ใช่ไหมยากหน่อย
หรือว่าเห็นพลังงานสูงอยากกินแต่ว่าพลังงานสูงก็กินให้นิดน้อยนิดนึงเนี่ยค่ะก็จะได้ประโยชน์ต่อตัวเองหรือว่าเราเป็นเบาหวานก็ต้องพยายามดูเลือกที่น้ำตาลน้อยๆหรือเป็นความดันโลหิตสูงก็เลือกที่โซเดียมน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยเราได้
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าความรู้ที่วันนั้นแคมป์ที่ค่ายนั้นก็จะบอก
ค่ะ
เรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สอนผ่านนักข่าวไปค่ะ
ค่ะมีภาพด้วยใช่ไหมคะว่า เรื่องของการอ่านสลากนะคะมีไปคุยกันนะก็จะต้องดูละเอียดยังไงใช่ไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมแคมป์สุขภาพดีพิชิตสุขภาพดีหลีกหนีโรคโรคคนเมืองนะคะที่ เนสเล่ จัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการจะรณรงค์ให้ผู้บริโภคหันมาใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้นนะคะเพื่อป้องป้องกันโรคที่ตอนนี้เราเรียกว่าโรคคนเมืองหรือโรควิถีชีวิตซึ่งสามารถป้องกันได้ง่ายๆด้วยการใส่ใจในอาหารที่บริโภคแล้วก็ออกกำลังกายหรือขยับตัวเองให้มากขึ้น วิธีง่ายๆแค่นี้เราก็สามารถป้องกันโรคเหล่านี้ได้แล้วแต่ว่าคนในปัจจุบันด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันเนี่ยมักจะละเลยในจุดเหล่านี้เราก็เลยจัดแคมป์ครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักข่าวเนี่ยได้พิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนที่จะกระจายข่าวสู่ผู้บริโภคว่าภายในเพียงแค่สองวันที่มาอยู่ในแคมป์นี้ได้เลือกบริบริโภคอาหารที่ถูกต้องเหมาะสมได้ลองขยับออกกำลังกายมากขึ้นแล้วเนี่ยกลับไปสดชื่นขึ้นไหมแล้วถ้าทำเป็นประจำเนี่ยเราจะยิ่งมีสุขภาพดีมากขึ้นขนาดไหนอันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก
ค่ะ นอกจากกิจกรรมในครั้งนี้แล้วเนี่ยมีวิธีการดูฉลากของผลิตภัณฑ์เนสท์เล่ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ สำหรับในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะสิ่งหนึ่งที่ เนสเล่ ทั่วโลกให้ความสำคัญและก็สนใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของการอ่านฉลากโภชนาการจะเห็นได้ง่ายๆนะคะว่าหลังฉลากผลิตภัณฑ์ทั่วโลกนะคะของ เนสเล่ ทั่วโลกเลยเนี่ยจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า good to know หรือเรื่องดีๆที่น่ารู้ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าเข็มทิศสุขภาพดีสิ่งที่อยู่ในเข็มทิศสุขภาพดีนี้มีอยู่สามอย่างนะคะคือชวนให้รู้ชวนให้จำแล้วก็ชวนให้คุยกับเรา รวมถึงส่วนหนึ่งก็คือตารางโภชนาการ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจะบริโภคเข้าไปเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง มีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้าง แล้วก็ควรจะบริโภคในสัดส่วนที่เหมาะสมหรือไม่ยังไงบ้างนะคะ อย่างชวนให้รู้เนี่ยก็คือจะบอกถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะบริโภคเข้าไปว่ามีประโยชน์อะไรบ้างที่ผู้บริโภคจะได้รับ ชวนให้จำก็คือจะเป็นการเคล็ดลับในการดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนชวนให้คุยกับเราเนี่ยก็คือจะเป็นช่องทางการติดต่อกับ Nestle เพื่อที่จะดูว่ามีคำถามหรืออะไรที่จะสอบถามเข้ามาได้ใน call center ของเรานะคะ ซึ่งตารางโภชนาการด้านหลังเนี่ยผู้บริโภคจำนวนมากบอกว่าอ่านยากไม่เข้าใจทำยังไงดีนะคะ ล่าสุด ทางบริษัท Nestle ก็ได้จัดทำฉลากโภชนาการแบบอย่างย่อนะคะ หรือเราเรียกง่ายๆว่าฉลากหวานมันเค็มขึ้นมา เพื่อให้รู้ถึง สี่ ตัวใหญ่ ๆ ที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆ มากมาย ก็คือในเรื่องของพลังงานน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมนะคะ ถ้าเราควบคุมสี่ตัวนี้ได้เนี่ยสุขภาพเราก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะสำหรับบางตัวที่เป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวนี้มีใยอาหารมากเนี่ยเนื่องจากคนไทยบริโภคผักผลไม้ค่อนข้างน้อยเราก็จะชี้ออกมาให้ชัดเลยว่าตัวนี้มีใยอาหารอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่เราควรบริโภคในแต่ละวัน ซึ่งก็คือมีใยอาหารอยู่มาก
ค่ะแล้วในแต่ละวันเนี่ยควรบริโภคใยอาหารประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะบริโภคเนี่ยในนี้ด้านหลังฉลากเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่า ยี่สิบห้ากรัม คือที่เราควรบริโภคต่อวัน ซองนี้หนึ่ง หนึ่งหน่วยบริโภคคือถ้าบริโภคไปหนึ่งซองเนี่ยจะได้ไปแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ กรัม
ค่ะ
ฉะนั้นก็ยังขาดอีก ยี่สิบ กรัมที่จะบริโภคต่อวัน ซึ่งก็ไปบริโภคได้จากอย่างอื่น แนะนำว่าเป็นพวกผักผลไม้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในกรณีที่ว่า ผู้บริโภคเนี่ยบริโภคผลิตภัณฑ์ของเนสเล่แล้วมีอาการแพ้หรือว่าสงสัยว่าจะแพ้จากผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะปรึกษาได้ที่ไหนคะ
ค่ะ คือใน call center เราเนี่ยค่ะก็จะมีศูนย์ผู้บริโภค Nestle ซึ่งเราสอบถามได้กันได้อยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็โทรมีมีเบอร์ที่โทรฟรีด้วยเเราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนักโภชนาการในการช่วยตอบ แล้วก็มีพยาบาลในการช่วยตอบด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นที่ค่ายที่แคมป์สุขภาพดีอธิ
ซึ่งผ่านมาเพิ่งผ่านมาศุกร์เสาร์นี่เองค่ะ
เพิ่งมามาเอง ค่ะก็จะอธิบายเมื่อกี้ฉันฟังอยู่นะคำว่าเข็มทิศสุขภาพดี
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งคืออะไรฮะ
Nutritional Compass หรือเข็มทิศสุขภาพดีเนี่ยเป็นรูปแบบที่ Nestle ทั่วโลกนะคะได้คิดค้นขึ้นมาว่าเอ๊ะจะสื่อสารกับผู้บริโภคยังไงให้ผู้บริโภคเข้าใจถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังจะรับประทานในห่อนั้นๆในผลิตภัณฑ์ของสินค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
Nestle ทั่วโลกเราก็เลยบอกว่าเราต้องการให้ข้อมูลอยู่สามอย่างที่เป็นหลักก็คือชวนให้รู้ชวนให้จำชวนให้คุยกับเราสามเรื่องชวนให้รู้ก็คืออธิบายถึงโภชนาการของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่คุณกำลังจะเลือกซื้อเนี่ยแหละว่าข้อดีข้อเด่นของผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรมีใยอาหารไหมมีแคลเซียมไหมหรืออะไร
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
เพื่อที่ผู้บริโภคจะได้ตอบโจทย์ว่าตัวเองจะซื้อสินค้านี้ไปบริโภคหรือเปล่า
หมายความว่าพอก่อนจะหยิบมาจากเคาน์เตอร์หยิบจาก ชั้นวางเนี่ยนะคะดูก่อนวันนี้ฉันต้องการ
ใช่
พลังงานน้ำตาลไขมันเท่าไหร่
อ่าอันนี้เป็นแบบอย่างย่อถ้าอันที่เป็นชวนให้รู้ชวนให้จำชวนให้คุยกับเราหรือเข็มทิศโภชนาการเนี่ยจะอยู่ด้านหลังฉลากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ด้านหลังฉลากนี่ก็เพื่อให้เขาได้อ่านละเอียดมากขึ้นว่ามีมี
ค่ะ อืม อืม
สารสารอาหารหรือโภชนาการอะไรบ้างส่วนใน
ค่ะ
part ของชวนให้จำเนี่ยจะเป็นการบอกเคล็ดลับสุขภาพดีอย่างเช่นควรออกกำลังกายวันละอย่างน้อยสามสิบนาทีหรืออะไรต่างๆ
อืม อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกินแต่เป็นเคล็ดลับ
อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง
ใช่
ไลฟ์สไตล์
ใช่
ค่ะ
อื่นๆใช่
เป็นเคล็ด
การดูแล
ไหมคะ
ลับให้
สุขภาพด้วย
ให้ครบถ้วนว่ามีโภชนาการแล้วก็ต้องมีวิถีชีวิตที่ดีด้วย
อืม
แล้วส่วนใน part ของชวนให้คุยกับเราเนี่ยจะเป็นการให้ผู้บริโภคสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เพื่อความสบายใจว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ พูดง่ายๆให้สิทธิในการเลือกเลยถ้าดูแล้วนะคะวันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องการไขมัน
ใช่ค่ะ ใช
<laughs> ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะแล้วก็หรือใครที่ต้องการควบคุมอยู่ดูแล้วไม่อยากจะทานน้ำตาลแต่วันนี้มีน้ำตาลซองนี้สินค้าชิ้นนี้มีน้ำตาลเกินไป
่ ใช่
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะของเนสท์เล่ทั่ว ทั่วไป
ค่ะ
เนสเล่ทั่ว
ด้วย
ค่ะค่ะ
โลกเนสเล่ทั่วโลก
ทั่วโลกด้วยแล้วก็หรือหรือ
หรือว่าอื่นๆค่ะ
อื่นๆถ้าลองไปเทียบกันดูเอามีน้ำตาลน้อยไขมันเยอะมากน้อยยังไงเลือกได้นะคะเหมือน
อื่นๆใช่ค่ะใช่
ถ้าดูแล้วคล้ายๆกับว่าบุหรี่เหล้าเนี่ยเขาก็จะเตือนก่อน อย่างเช่นว่ามี
อ่า
สูบไปแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บยังไง
มีโรค
อ่า
คิดตัวเองนะขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจเลือกใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ให้มีโอกาสเลือก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ในส่วนด้านหลังเนี่ยจริงๆมีตารางโภชนาการนะคะซึ่งหลายๆท่านบอกว่าอ่านไม่เห็นหรือว่าอ่านแล้วละเอียดจัด
ไม่อ่านมากกว่าค่ะบางที
ไม่อ่านไม่อยากอ่านก็เลยถึงเป็นที่มาของอันนี้ค่ะที่เป็นฉลากโภชนาการอย่างย่อมันคือย่อเอาสี่ตัวหลักที่มักทำให้เกิดโรคภัยอะค่ะเอามาไว้ด้านหน้าฉลาก
<laughs> ไม่อ่าน ค่ะ อืม พลังงานน้ำตาลพลังงานน้ำตาลนี่ก็เบาหวานนะคะความดันไขมันอ่า
น้ำตาล พลังงานน้ำตาล ไขมันแล้วก็โซเดียม
โรคไตอะไรพวกนี้
ค่ะ
ค่ะใช่
นะคะเลือกให้ดีมีเอ่อเขาเรียกว่าดูให้ดีก่อนซื้อ
ถูกค่ะ
นะคะก็จะ
ใช่
อืม
ก็จะเป็นจุดที่บางทีเราหลายๆคนมองข้ามไปเรื่องของการบริโภค
ใช่
ใช่ไหมคะอ่ะสั้นๆก่อนเบรกว่าทำไมนะคะถึงได้มาให้ความสำคัญในเรื่องของผู้บริโภคในการเลือก
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่จริงๆก็เป็นเป็นตัวแทนเป็นเป็นบริษัทที่จำหน่ายธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มชั้นนำ
อืม อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเจตนาเจตนารมณ์ของบริษัทเนี่ยสื่อสารออกจากทางสโลแกนเราอยู่แล้วคือ Good Food Good Life คือธุรกิจเราเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ถ้าผู้บริโภคไม่แข็งแรงถ้าไม่แข็งแรงก็ไม่มีแรงจะมาซื้อสินค้าเรารับประทานนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวจริงๆแล้วเจตนารมณ์ที่ตั้งบริษัท Nestle ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อดูแลโภชนาการเพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
เรามองว่าการมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนร่วมกันเนี่ยเป็นวิถีทางของทางบริษัทที่เราจะมุ่งเน้นไปนั้นเรื่องที่บริษัทให้ความสำคัญเป็นอย่างมากคือการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ในทุกๆปีนะคะที่จะลดความหวานมันเค็มลงนะคะอันนี้เป็นของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Nestle ทั่วโลกเลยทีเดียวรวมควบคู่ไปถึงเรื่องการให้ความรู้เรื่องฉลากโภชนาการเนี่ยค่ะเพื่อที่ผู้บริโภคได้มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองและครอบครัวมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ มาซื้อของเนสเล่ก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคจะเลือกแต่ต้องให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอกาสให้ความรู้อันนี้เป็น
ค่ะ
ต้องให้
เพราะตามจริงอาหารทุกอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นนะคะ
หลักเลย ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนสเล่เนี่ยเชื่อว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงสำหรับผู้บริโภคเนี่ยก็ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองได้
ค่ะเรื่องคุณภาพก็อีกหนึ่งเรื่องด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าบางทีบางยี่ห้อเนี่ยเปิดไปเอาหมดอายุไปเอามาวางขายอยู่ หรือว่า
ค่ะ
มีคุณภาพที่ไม่ได้เป็นไปตาม สลาเอ่อฉลาก
บนฉลากค่ะ
บนฉลากที่เขียนเอาไว้ด้วยนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีก่อนซื้อนะคะ แต่ว่ายังมีอีกหลายเรื่องในการดูแลสุขภาพนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องของไลฟ์สไตล์คนเมืองคนรุ่นใหม่ทำไมเป็นโรคกันเยอะเหลือเกินนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ